หลงรักผู้เยาว์อ่ะต้องเอาใจ แต่ถ้าหลงรักผู้ใหญ่อย่างป๋าเนี่ย ต้องเอาจริงนะจ๊ะ อ้าววันนี้วันที่ 3 กุมภาพันธ์ แสงเหนือเข้ามาดูทีมงานฉีดยาคุมนะครับ นี่นี่นี่ทีมงานฉีดยาคุมแปลงนี้ที่แสงเหนือลงคลิปไป 3 วันที่แล้วน่ะ ที่ว่าหว่านผักชีไปนะครับ แสงเหนือรดน้ำได้ 3 วัน แสงเหนือก็จะมาฉีดยาคุมนะครับ ฉีดยาคุม แล้วคราวนี้แสงเหนือก็จะปิดฟางลงโอนะครับ พี่ๆเพื่อนๆอาจสงสัยว่าเอ๊ะ เดี๋ยวลงคลิปผักชีเดี๋ยวลงพอดีมันมีสองแปลงนะครับ แปลงที่แล้วที่ลงคลิปไปนั่นหว่านผักชีกับเฮงชัยประมาณวันที่ 17 แต่แปลงนี้เดี๋ยวจะหว่านตั้งโอประมาณวันที่ 6 กุมภานะครับผมอ่ะขอบคุณที่ติดตามนะครับ และอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แสงเหนือด้วยนะครับ เมตตากดไลค์กดแชร์ให้แสงเหนือด้วยอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่า แสงเหนือ ฉีดยาคุมแบบไหนนะครับ แล้วแสงเหนือฉีดยาคุมทับเม็ดผักชีแบบไหนนะครับ เดี๋ยวแสงเหนือจะถ่ายให้ดูเลยนะครับ ว่าเป็นแบบไหนนะครับ ดูเป็นแนวทางดูเป็นแนวทางนะครับ ผมเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม ใครมีพระปิดตา อุตโมหลวงปู่ทิมแบบนี้ที่บ้านนะครับ ส่งรูปมาให้แสงเหนือดูนะครับ ส่งมาให้แสงเหนือเช่าได้นะครับ แบ่งปันให้แสงเหนือด้วยนะครับ จะขอบพระคุณมากเลยอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ว่าผักชีที่แสงเหนือฉีดยาคุมทับเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ อันนี้ครับพี่ครับ ที่แสงเหนือนี่นี่นี่มีเม็ดผักชีนี่แสงเหนือฉีดยาคุมทับไปเลยนะครับ เพราะแสงเหนือนี่นี่นี่ก็เม็ดผักชีนี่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 เพราะแสงเหนือหว่านผักชีไปเมื่อ 3 วันที่แล้วนะครับ นี่ นี่นะครับ เม็ดผักชีนะครับ นี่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 เม็ดผักชี นี่นี่เม็ดผักชีนะครับ ผม แสงเหนือจะหว่านผักชีห่างๆนะครับ นี่นี่ก็เม็ดผักชีนะครับ นี่นี่นี่หว่านไปได้ 3 วัน แสงเหนือก็รดน้ำนะครับ แล้วเดี๋ยวแสงเหนือก็ฉีดยาคุมทับไปเลยนะครับ นี่เม็ดผักชีนะครับ ผม แล้วอีก 3 วันถัดไปหลังจากฉีดยาคุมแสงเหนือก็จะกิ้งเม็ดขึ้นช่ายนะครับ ดูเป็นแนวทางก็ได้นะครับสำหรับมือใหม่นะครับ เอาดูเป็นแนวทางก็ได้เล่นๆก็ได้ ตามสบายตามสบายเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ว่าแสงเหนือผสมอะไรนะครับ ดูแลเรื่องยาคุมกับแมลงในดินนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับครับพี่ครับ แปลงนี้แสงเหนือหว่านผักชีไปได้ 3 วันรดน้ำมีความชื้นในดินแล้ว แสงเหนือก็จะฉีดยาคุมนะครับ จะคุมหญ้ามาดูกันเลย ว่าแสงเหนือคุมหญ้าแบบไหนนะครับ มือใหม่ดูเป็นแนวทางแสงเหนือใช้ตัวนี้ ออกซิไดอะโซน ออกซิไดอะโซนอ่ะดู ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ มียาคุมหญ้านะครับ นี่ใส่ไปเลย อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แสงเหนือด้วยนะครับ เป็นกำลังใจ เป็นกำลังใจ อ่ะใส่ตัวแรกแล้วเราก็คนนะครับ คนแล้วก็ต้องมีวิธีการคนด้วยนะมือใหม่อ่ะคนต้องผิวๆหญ้ามึงขึ้นได้ขึ้นไป หญ้ามึงขึ้นได้ขึ้นไป แบบนี้เลยครับพี่ครับนี่ เราคุมแล้ว เราก็ใส่แมลงในดินไปเลยก็ได้นะครับ เพราะว่า ในดินอาจจะมีแมลงไหนๆเราฉีดยาแล้วเราก็ใส่ไปเลย แสงเหนือเลือกใช้ไซเปอร์นะครับ เก่งเรื่องมดในดินนะครับ บางทีเราลงเมล็ดไป มีมดก็จะคาบเม็ดไปได้นะครับแสงเหนือก็จะใส่ไซเปอร์ไปเลย เพราะว่า อีก3 วันแสงเหนือก็จะกิ้งโอทับนะครับผมนี่ ถ้ามือใหม่ดูติดตามตลอดจะเข้าใจนะครับ ว่าทำประมาณไหนนะครับนี่ ไซเปอร์นะครับ เวลาเราฉีดยาคุมแล้วก็ใส่ไปเลย เพราะมดแมลงใต้ดินนะครับ ช่วยได้เยอะเลยนะครับผมนี่ ก็แค่2ตัวนี้นะครับ ก็เรียบร้อย แล้วเราก็คนให้เข้ากันนะครับ มดอยู่ได้อยู่ไปมดอยู่ได้อยู่ไป แบบนี้นะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมจนจบขอบคุณครับ